รู้สึกปลื้มใจมากๆนะครับ คือปลื้มใจในส่วนที่สำคัญที่สุดคือว่าอยากจะตอบแทนพระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับ ที่ท่านให้โอกาสเราได้มาสร้างบารมีนะครับ ถึงแม้เรามาอยู่ไกลถึงต่างแดนนะครับ มาอยู่ถึงโอเรกอนสหรัฐอเมริกานะครับ หลวงพ่อก็ยังให้โอกาสเราได้มาสร้างบุญโดยการมาสร้างวัดแค่ที่นี่นะฮะซึ่งเราก็สำนึกในพระคุณของหลวงพ่อนะครับ แล้วก็หมู่คณะ เราก็เลยอยากจะมาประกาศคุณของหลวงพ่อนะครับ ด้วยการเป็นประธานกองกฐินนะครับ แล้วก็เรารู้สึกภูมิใจมากๆนะครับที่ได้มาในวันนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นส่วนหนึ่งในความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ของวัดพระธรรมกายของเรานะครับ แล้วก็รู้สึกปีติใจมากๆ แล้วลูกๆทุกคนนะครับทั้งครอบครัวก็ได้มีโอกาสได้มาเอาบุญร่วมกันนะฮะแล้วก็รู้สึกมีความสุขมากๆจนอยากจะแบ่งปันความสุขนี้ให้กับคนทั้งโลกครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้เหรอคะปลื้มใจมากเลยค่ะ ถ้าไม่มาจะเสียใจมากเลยค่ะ เหมือนกับลอยมาเลยค่ะ ไม่ได้เดินเลยค่ะปลื้มมากๆแม้แต่พระอาจารย์ท่านก็จัด ของจัดเตรียมสวยงามที่สุดค่ะ วันนี้ปลื้มมากที่สุดเลยค่ะ ก็เชิญทุกท่านนะคะ ถึงแม้ว่าเราคิดว่าเราจะเป็นไม่ได้ เป็นได้ค่ะประธานน่ะ เป็นได้ทุกคน เป็นได้ทุกคนตลอดเวลาถ้าเราตั้งใจนะคะ ต้องเป็นประธานได้ทุกคนค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ
ช่างสง่างามยามที่เธอก้าวเดิน สองมืออัญเชิญธงชัยพระอรหันต์ ล้วนปวงเทวา จุติมา จากแดนเทวัน ด้วยใจมุ่งมั่น จะฝ่าฟัน ถึงวันมีชัย แม้สุขสบายเพียงใด ในสวงสวรรค์ แต่หน้าที่นั้น สำคัญ ยิ่งกว่าสิ่งไหน ละภพเทวา ลงมา ไม่มีอะไร ทุกข์ยากเพียงใด ไม่หวั่นไหว สร้างบารมี
เพราะเราคือ วงบุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน หานกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกินกว่าจักรวาล
ปลื้ม ปลื้มเหมือนลอยแหละ <laughs> ก็ มันก็ปลื้มทุกอย่างนั่นแหละ มันเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรมันก็นั่นแหละ มันก็จะขอเชิญชวนผู้ที่บ่เคยทำบุญมา ทำที่นี่ มาทำที่วัดธรรมกาย เพราะว่ามันเป็นเนื้อนาบุญ
Yes, when parading the Kathina robe, I was feeling really very happy. Like it feels as like you're walking in heaven, like with all this just feeling delightful and just happiness. Like once a year you get to have this big Bun Kathina. So I've been waiting for the whole year for this big ceremony. So And yeah, it's just so amazing today. <laughs> I would like to invite everyone to at least be a host Kathina once in your life, at least be it. My family and I, we hosted our Kathina, when was it, honey? 7 years ago? Yeah, and we're hoping to do another one here very soon. So I want to invite everybody to host the Kathina at least once in your life. It's very, very big merits.
เพราะเราคือ องค์บุญ พระโพธิสัตว์ จะรือสัตว์ คนสัตว์ หรือวัฏฏะนี้ ด้วยปณิธาน หานกล้าพร้อมยอมพลี ทุกอย่างก้าวนี้ ไกลเกินกว่าจักรวาล
There's lots of benefits of meditation. I feel so much clearer. I feel happier. I feel clear in the way I want to treat people. I used to be hesitant. Am I doing the right thing, or am I going out of my way to be too nice or whatever? And then coming here, I realized that the way I feel about life has been validated. So I feel that I'm in my home. So I feel very good about meditation and the people that I've met here.
I feel great. It was awesome. It is good to be, like for me, it's like coming back home and feeling the warmth and the company of the monks and the Thai community. It gives me a lot of joy. It was very good experience. During the meditation, I felt a lot of peace. I'm very grateful to the Oregon Meditation Center.
ก็ปลื้มปิตินะคะที่วันนี้ได้มาเป็นประธานกฐินเราสองคน มีความตั้งใจเป็นอย่างดี ที่จะทำนุบำรุงพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย เดินตามรอย มหาปูชนียาจารย์ ที่เราเชื่อมั่นว่าเรามาถูกทางแล้ว ไม่เคยย่อท้อในการสร้างบุญสร้างกุศลตามที่หลวงพ่อได้เคยสั่งสอนเราอยู่ประจำตักเตือนให้เราระวังในการทำผิดพลาดในชีวิต ให้เราได้กลับไปสู่ วงบุญพิเศษ คือดุสิตบุรีวงบุญพิเศษที่หมู่คณะเราอยู่ที่นั่นนะคะ ก็ขอ แบ่งบุญให้กับทุกท่านทั่วโลกให้ได้รับบุญกฐินอันยิ่งใหญ่ ในปีนี้ นะคะ แม้ว่าเราจะเจอภาวะเศรษฐกิจของโควิด-19 แต่เราไม่เคยย่อท้อในการสร้างมหาทานบารมีในปีนี้ค่ะ
ก็มีความยินดี ที่ได้ สวนกระแสแล้วก็สร้างบุญในปีนี้นะคะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่าน ที่ รับบุญอยู่ในบุญนะคะ แล้วก็ขอให้ทุกท่านสร้างบารมีไปอย่าย่อท้อถึงแม้ว่าจะเกิดภาวะที่เราไม่คาดฝันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอให้เราดำเนินตามรอย ที่พระเดชพระคุณมหาปูชนียาจารย์ท่านได้สั่งสอนเราไว้ก็ ขอให้ใช้กายมนุษย์ ที่เรามีมานี้ให้เป็นประโยชน์ทุกวินาที ขอให้สร้างบารมีกันไปจน ตราบกระทั่งสิ้นลมหายใจนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะ